ข่าวเปิดตัวบริการแจ้งอุ่นใจตัดสายโจร วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณบ่ายสามโมง ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจโทจิรภพ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมด้วยนายปรัชนา ผู้บริหาร เอ ไอ เอส ร่วมกันเปิดตัวบริการแจ้งอุ่นใจตัดสายโจร เพื่อปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยทำงานเชิงรุกไปอีกขั้นหนึ่ง เปิดตัวบริการกดดอกจัน หนึ่งหนึ่งแปดห้า สี่เหลี่ยม แจ้งอุ่นใจตัดสายโจร โดยพัฒนาระบบอัจฉริยะบนเครือข่าย ที่สามารถ report เบอร์ที่รับสายล่าสุด เพียงกดดอกจัน หนึ่งหนึ่งแปดห้า สี่เหลี่ยม โทรออกภายใน ห้า นาที ระบบก็จะไปดึงเบอร์มิจฉาชีพ หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่าสุดที่ลูกค้ารับสายแบบอัตโนมัติ โดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาจำเบอร์ที่โทรเข้ามา จากนั้นภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หากพบว่ารูปแบบการโทรของเบอร์นั้นมีความผิดปกติ ที่บ่งชี้ได้ว่าเบอร์ที่ลูกค้าแจ้งเข้ามา อาจเป็นมิจฉาชีพ เอ ไอ เอส จะทำการส่งต่อข้อมูลไปยังตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมร่วมกันทำงานอย่างใกล้ชิด เพื่อตรวจสอบและดำเนินการบล็อกเบอร์ดังกล่าว เพื่อไม่ให้ไปก่อความเสียหายเพิ่มขึ้น รวมถึงดำเนินการทางกฎหมายในการติดตามจับกุม เอาผิดกลุ่มมิจฉาชีพอย่างเด็ดขาด โดยบริการนี้จะสามารถ report เบอร์ได้ทุกประเภท ทั้งเบอร์ ศูนย์สอง เบอร์มือถือจากทุกเครือข่าย เบอร์จากต่างประเทศ เบอร์จากอินเทอร์เน็ต แบบไม่จำกัดจำนวนครั้งในการ report จบข่าว สวัสดีครับ